ไปกราบหลวงปู่ล่าเขมปโตวัดภูเจ้าก้อ หลวงปู่ล่าเขมปโตวัดภูเจ้าก้อยกธรรมยกวินัยขึ้น ยกหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าขึ้นว่าถ้าศีลของพวกเราไม่บริสุทธิ์เมื่อศีลไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องนั้นก็ไม่สมควรหรอกที่จะมาสมาทานศีล โดยเหตุที่ว่าหนึ่งในบริเวณนี้สมมุติว่าบริเวณงาน ฌาปนกิจอย่างนี้หรือบริเวณที่จะเป็นงานอะไรล่ะที่เรียกว่างานบุญกฐินงานบุญผ้าป่า หรืองานการต่างๆที่มีเครื่องดื่มที่มึนเมาอยู่ไม่สมควรที่จะมา อาราธนาศีลขอศีลจากครูบาอาจารย์เพราะไม่ขอก็เป็นบาปเป็นกรรมอยู่แล้วถ้าขอจะเป็นบาปเพิ่มเฉยๆท่านว่าอย่างนี้ฟังให้มันดีนะหนึ่งโกหกตัวเองสองโกหกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สามโกหกครูบาอาจารย์ที่อยู่ต่อหน้าสู้ดีอย่าสมาทานศีลดีกว่าแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองดูก็เป็นจริงอย่างนั้นจริงเพราะในสมัยพุทธกาลนั้น ไม่มีเรื่องที่บอกว่าเลอะเลอะเทอะเทอะเกิดขึ้นในงานบุญกฐินก็บริสุทธิ์ไม่มีคำว่าปานาทำปาณาติบาตไม่มีคำว่าดื่มสุราและของมึนเมางานผ้าป่างานอะไรก็ตามจะสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดนี้เลยพูดให้ฟังตั้งแต่ที่หลวงปู่เข้าใจเรื่องธรรมะที่เป็นฆราวาสจึงไม่สนใจเรื่องทางโลกอีก สมาทานศีลวิรัตงดเว้นเอง ไม่เข้าไปกราบครูบาอาจารย์กลัวว่า จะทำไม่ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์วิรัตงดเว้นแบบเทวดา เทวดาก็รักษาศีลอยู่ในเทวโลกเขาจะวิรัตงดเว้นของเขาเองเพราะในเทวโลกนั้นไม่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเป็นสมณะก็มีแต่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาก็อยู่ที่สุทธวาส5ชั้นที่เป็นพรหมโลกพวกเทวดากลุ่มนี้ส่วนมากก็จะรวมตัวกันอยู่ที่ไอ้จุดต่างๆบางครั้งก็ลงมาในโลกมนุษย์มากราบครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมในโลกมนุษย์เมื่อมาเห็นกิริยากับกิริยาของพวกเราที่มันไม่สะอาดสะอ้านเวลาที่มึนเมาอยู่ก็พากันไหว้พระรับศีลบางคนลุกไม่ได้ก็อ้าวจับกันขึ้นไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็สร้างบาปหาผามเฉยๆสู้ดีพากันอยู่ปกติซะนี่เป็นความจริงอย่างนั้นคนดูก็เป็นอย่างนั้นในพระสูตรก็เป็นอย่างนั้น